Nothing บริษัทของคาลเพย์ผู้ร่วมก่อตั้ง OnePlus อาจเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่เดือนหน้า Nothing บริษัทของคาลเพย์ผู้ร่วมก่อตั้ง OnePlus ที่ได้รับเงินลงทุนจาก Alphabet และออกสินค้าหูฟังไร้สาย อี หนึ่ง ไปก่อนหน้า อาจกำลังเตรียมเปิดตัวมือถือรุ่นแรกของบริษัทภายในเดือนหน้า หลังซุ่มพัฒนามามากกว่าหนึ่งปี และได้แอบนำเครื่องต้นแบบไปโชว์ให้ผู้บริหารบริษัทต่างๆดูในงาน Mobile World Congress ที่จัดในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ลบวันที่ สาม มีนาคม ข้อมูลของมือถือรุ่นใหม่นี้ยังไม่ถูกเปิดเผยมากนัก แต่เว็บไซต์ TechCrunch ที่ระบุว่าได้เห็นภาพถ่ายเครื่องต้นแบบที่คาลเพย์นำมาโชว์ให้ผู้บริหารดู และได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวไม่เปิดเผยชื่อ ระบุว่าตัวเครื่องจะมีดีไซน์แบบใส่ Elemental Transparency คล้ายกับหูฟังของ Nothing ที่ขายได้กว่า สี่แสน ชิ้นก่อนหน้านี้ หูฟังไร้สาย Nothing อี หนึ่ง เป็นหูฟังไร้สายแบบใส ที่เน้นภาษาดีไซน์แบบมินิมัล ส่วน Nothing เองก็ได้ซื้อเครื่องหมายการค้า Essential ของ Andy Rubin ผู้ร่วมก่อตั้ง Android ไปก่อนหน้านี้ ทำให้มีความเป็นไปได้สูงว่ามือถือของบริษัทอาจเน้นไปที่ความมินิมอลทางเทคโนโลยี เช่นเดียวกับ Essential Phone ของ Rubin และหูฟังที่ออกมาก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ต้องรอดูกันต่อไป ที่มาลบ TechCrunch